เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อมและสังคม บี ซี จี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศิริชัยนามบุรี รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมพิธีถวายราชสดุดี พระบรมสารีริลักษณ์ รัชกาลที่ สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และเป็นประธานในพิธีเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิไลวรรณแก้วตาทิพย์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร กล่าวรายงาน ตลอดจนคณะผู้บริหาร กรรมการสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภาวิชาการ กรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย หัวหน้าส่วนราชการบุคลากรมหาวิทยาลัย นักศึกษาและโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าร่วมงานณหอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ซึ่งจัดขึ้นโดย คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิไลวรรณแก้วตาทิพย์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร กล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รวมถึงให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป ทราบและตระหนักถึงความสำคัญของวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมกันนี้ ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มีบูธกิจกรรมสาขาต่างๆ อาทิ การทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ท้องฟ้าจำลอง กิจกรรมทางการเกษตร และอีกมากมาย สามารถร่วมกิจกรรมได้ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นางสาวอานิสเจมิง รายงาน